สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการ ALRO U Know กันอีกเช่นเคยค่ะ ที่ผ่านมานะคะมีคำถามเข้ามามากมายนะคะ จากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ โทรศัพท์มาถามบ้างหรือว่า inbox ทางเพจสปกเข้ากลับมากันบ้างนะคะ ก็มีหลายคำถามด้วยกันซึ่งเป็นคำถามที่ถามกันมาบ่อยนะคะสำหรับ อี พี นี้เราจะมาไขข้อข้องใจกับคำถามเหล่านั้นนะคะ ไปฟังกันค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
หยกค่ะณัฐวดีจิระศรีทองค่ะ
อ๋อครับสัญลักษณ์อ่อนสกลครับ
ค่ะแตงกวาค่ะจิตตาพรสิงหโกวินค่ะ
ค่ะ หลังจากที่พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ได้มีการพูดถึงรูปแบบของสปกสี่ศูนย์หนึ่งรวมถึงคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดที่ดินไปแล้วนะคะ ก็มีคำถามจากทางบ้านเข้ามามากมายเลยค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ จะมาไขข้อข้องใจตอบคำถามของทุกๆท่านกันค่ะ
ค่ะมาที่คำถามแรกนะคะจากชาวบ้านที่ถามกันเข้ามานะคะว่าถ้าเป็นเกษตรกรค่ะต้องการขอที่ดินทำกินจะต้องทำอย่างไรบ้างคะคุณอ๋อ
นะครับข้อแรกนะครับสามารถมายื่นคำขอที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับก็ตามภูมิลำเนาของผู้ยื่นคำขอนะครับ
ค่ะ
หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมถนนราชดำเนินนอกครับโดยนำบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านถ้ามีคู่สมรสก็คือทะเบียนสมรสนะครับบัตรประชาชนของคู่สมรสและทะเบียนบ้านของคู่สมรสครับ
อืม เอกสารก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะมาที่คำถามข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะสำหรับคำถามข้อต่อมานะคะก็คือการขอขึ้นทะเบียนขอที่ดินทำกินตามที่อยู่ทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ
การขอที่ดินทำกินนะครับสามารถขอได้ทั้งตามภูมิลำเนาในทะเบียนบ้านนะครับหรือ
ค่ะ
ตามจังหวัดที่ท่านต้องการขอที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมนะครับคือสามารถขอที่จังหวัดไหนก็ได้
อื
ครับ
ม
แต่การพิจารณาในการอนุญาตให้ให้ท่านได้เข้าทำประโยชน์เนี่ย เขาอาจจะพิจารณาหลักเกณฑ์ใดหลักเกณฑ์หนึ่งตามที่คณะกรรมการ จังหวัดเป็นผู้กำหนดนะครับ
อืมการขอที่ดินทำกินก็จะเปิดกว้างนะคะให้สามารถขอได้ทุกที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของแต่ละจังหวัดที่เขากำหนดขึ้นมานั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับอย่างเช่นบางจังหวัดอาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ว่าให้ผู้มีภูมิลำเนา ภูมิลำเนานั้นนะได้รับการคัดเลือกก่อนนะครับส่วนถ้าเกิดท่านอยู่ภูมิลำเนาในจังหวัดอื่นก็ได้รับในลำดับถัดไปจนกว่า
อื ม
ผู้ยื่นคำขอที่อยู่ในภูมิลำเนานั้น หมดหมดก่อน
อื
ครับ
มค่ะก็ต้องรอดูขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของแต่ละจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะคำถามต่อมานะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆนะคะ กรณีนี้ค่ะ ตัวเกษตรกรนะคะ อายุแค่ สิบแปด ปีเออสามารถที่จะขอรับที่ดินสปกได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะก็อยากจะขอแบ่งออกเป็นสองประเด็นด้วยกันค่ะในส่วนประเด็นแรกนะคะก็คืออายุ สิบแปด ปี อายุ สิบแปด ปีนะคะก็ต้องดูว่าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะหรือยังในการที่จะบรรลุนิติภาวะค่ะจะมีในสองกรณีนะคะกรณีแรกก็คือผู้ที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะเป็นการบรรลุนิติภาวะโดยอายุค่ะส่วนในกรณีที่สองนะคะก็คือผู้ที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปทำการสมรสก็จะเป็นการบรรลุนิติภาวะโดยการสมรสค่ะซึ่งจากคำถามแล้วนะคะก็คืออายุ สิบแปด ปี แล้วก็ทำการสมรสก็คือจะเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะโดยการสมรสแล้วค่ะบุคคลนั้นมีสิทธิ์ที่จะขอรับการจัดที่ดินจากสปก.ได้แต่ก็ต้องมาพิจารณาในประเด็นต่อมานะคะว่าที่ดินที่ประสงค์จะขอรับโอนนะคะที่ดินสปก.ที่ประสงค์จะขอรับโอนเนี่ยค่ะเป็นที่ดินประเภทใดเนื่องจากว่าที่ดินของสปก.ค่ะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันในส่วนของประเภทแรกนะคะที่ดินสปก.ที่เป็นที่ดินเอกชนค่ะที่ดินเอกชนก็อย่างเช่นที่ดินที่ทางสปก.เนี่ยจัดให้มีการเช่าหรือเช่าซื้อซึ่งที่ดินประเภทนี้นะคะทาง ตัวของเกษตรกรผู้ที่มีสิทธิ์ในการเช่าหรือเช่าซื้อนะคะสามารถที่จะโอนที่ดินนั้นนะคะให้กับผู้รับโอนซึ่งก็คือผู้สมรสบุตรหรือว่าเครือญาติได้ค่ะโดยสามารถไปยื่นคำขอได้ที่สปก.จังหวัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ค่ะในการยื่นคำขอนะคะเราก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกค่ะในส่วนของผู้ที่ ประสงค์ที่จะขอโอนที่ดินนะคะก็สามารถที่จะใช้แบบฟอร์มสปก.สี่ขีดสองสามงองูได้เลยนะคะในส่วนของผู้ที่ประสงค์จะขอรับโอนที่ดินนะคะก็จะใช้สปก.สี่ขีดสองสามคอควายค่ะ นะคะในและสำหรับในที่ดินต่อมานะคะ ประเภทที่ดินต่อมาก็คือที่ดินประเภทที่ดินของรัฐ ซึ่งที่ดินตัวนี้นะคะ อย่างก็จะเป็นที่ดินที่ทางสปก.จัดให้กับเกษตรกรเข้าทำประโยชน์ เราจะใช้การเราจะใช้คำว่าการขอรับการจัดที่ดินแทนที่ค่ะ ในการขอรับการจัดที่ดินแทนที่นะคะ เกษตรกรผู้ที่ได้รับการจัดที่ดินให้เข้าทำประโยชน์เนี่ยนะคะ ก็จะต้องสละสิทธิ์ในที่ดินของตนนั้นให้กับผู้ที่จะขอรับการจัดที่ดินแทนที่ ซึ่งก็คือคู่สมรสบุตรหรือว่าเครือญาตินั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือไปยื่นคำขอได้ที่สปก.จังหวัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ แบบฟอร์มก็คล้ายกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่ประสงค์จะสละสิทธิ์ก็ใช้แบบฟอร์มสปก.สี่ขีดสองสาม ขอเอ่ององู ส่วนผู้ที่ประสงค์ที่จะ รับการจัดที่ดินแทนที่นะคะ ก็จะใช้รูปแบบของสปก.สี่ขีดสองสาม คอควายค่ะ โดยทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะ ก็จะต้องดูตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้กับเกษตรกร การโอนหรือการตกทอดทางมรดกสิทธิ์ การเช่าหรือเช่าซื้อ การจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ที่รับที่ดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในข้อ สิบเก้า และข้อ ยี่สิบ ค่ะ
แล้วมีข้อยกเว้นไหมครับว่ากรณีที่ผู้ขอรับที่ดินเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วจะรับที่ดินได้ไหม
คือไม่บรรลุนิติภาวะทั้งการสมรสแล้วก็ไม่บรรลุนิติภาวะทั้งโดยอายุเนี้ยสามารถที่จะรับขอรับการจัดที่ดินได้ไหมคะ
ค่ะในส่วนของผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ แต่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อการยังชีพนะคะ และมีความสามารถหรือมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มคนเหล่านี้สามารถที่จะขอรับการจัดที่ดินแทนที่ หรือว่าขอรับโอนสิทธิ์ในการเช่าหรือเช่าซื้อได้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นต่อไปอีกนะคะ ว่าถ้าเกิดที่ดินแปลงที่ประสงค์ที่จะขอรับโอน หรือว่าประสงค์ที่จะขอรับการจัดที่ดินแทนที่นะคะ เป็นที่ดินที่ยังมีเงื่อนไขหรือมีภาระติดพัน หรือว่าเป็นที่ดินที่ยังมีหนี้สินที่ค้างชำระอยู่กับสปก.หรือสถาบันการเงิน ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะห้ามไม่ให้ทำการโอน หรือว่าไม่ให้ทำการรับที่ดินแทนที่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เกษตรกรผู้ที่ได้รับที่ดินนะคะ ได้มีการ ทำให้เงื่อนไขหรือภาระติดพันนั้น หรือว่าหนี้สินที่มีอยู่หมดสิ้นไป ในส่วนนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะรับได้ หรือว่าเกษตรกรผู้ที่ขอรับโอนนะคะ ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม และได้รับอนุญาตจากศาลแล้ว กรณีนี้ก็สามารถรับโอนได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนก็คือคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็เหมือนเช่นเคยค่ะถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถโทรมาติดต่อได้ที่สำนักกฎหมายค่ะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะพวกเราสามคนก็คือจะคอยต้อนรับแล้วก็คอยรับโทรศัพท์ทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับ อี พี นี้คลายข้อสงสัยกันไปบ้างหรือยังแต่ยังไม่หมดนะรอติดตาม อี พี หน้าสำหรับใครที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อกันมาได้ที่สำนักกฎหมายสปก.ค่ะตามนี้เลยสำหรับวันนี้เราและทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พร้อมนะครับห้าสี่สามสอง
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะเอาเอาเอาใหม่ค่ะ
ะ
ไม่ต้องพักแล้วครับต้องกดอยู่
โอเคโอเคเอาใหม่
หรือได้รับ การเอ่อขอโทษค่ะเอาใหม่ ยาวอ่ะ
มันบอกมันจำไม่ได้ ให้ให้เราช่วยถามก็ได้นะ
ตามกัน ตามกันไปชมกันเลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะดีกว่า สำหรับวันนี้ก็รอชมกันเออเอาอีกแล้วพี่อีกแล้ว ALRO U Know?